จำไว้เลยคนจริงโอวัลตินต้องละลายไอ้ยะวันนี้เราอยู่กับเจ้า ARWING Pro ฮะบินนิ่ม บินเนียน บินสวย บินซิ่ง บินเฟี้ยว บินได้หมดขอแค่บอกขอแค่สั่งเดี๋ยวจัดให้นะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้กับเรา FPVonly ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะจี๊ดจะเจ๋งจะแจ่มแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
วันนี้เราจะมา first flight กับเจ้า ARWING Pro กันครับ อันนี้ก็ติดอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูกันว่าบินแล้วจะเป็นยังไง ขึ้นแล้วจะดีไหม แล้วก็บินกด Return to Home ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านหรือจะกลับจีน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับสำหรับปีกบินตัวนี้นะครับเราใช้เจ้าตัวมาเทนะครับเป็น FC นะครับโอเคครับหลังจากนั้นเราลองเหวี่ยงแล้วก็บินนะครับผมปรากฏว่าใช้งานได้ดีครับผมเหวี่ยงไปก็สามารถควบคุม control โดยปีเตอร์ได้เลยนะครับอันนี้ลองวีดให้ดูนะครับ
ว้า
นะครับเพื่อนๆครับเพราะเขาทำความเร็วได้ดีนะครับแม้แต่ลมนะครับตอนนี้นะครับที่ลมค่อนข้างจะแรงนะครับผมเห็นไหมฮะการบินนะครับค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียวนะครับ
อ่าตอนนี้ไปนู่นแล้วอ่ะ
อุ้ย return นะครับปั๊บ
เดี๋ยวเพิ่ง ปึ๊บอันนี้กด
return แล้ว
อันนี้มันจะบินกลับมาใช่ไหมนี่
ใช่ลมแรงด้วยให้ดูลมก่อน อันนี้ return ก็คือจะมาบินมาจะมาบินวนรอบเรา
ปึ๊บ
ถ้าสมมุติในกรณีที่ลำมันไม่อยู่แล้วลำมันหลุดไปแล้วอ่ามันก็จะมาบินวนรอบเรานะครับ
อ่า เราก็ดูนะครับว่ามันจะบินวนแบบนี้ ไม่มีทางหายแน่นอน
เนี่ยมันจะเอียงปีกแค่นี้ฮะแล้วมันก็จะวนอยู่เนี่ยมันจะวนอยู่บนหัวเรา
จนกว่าจะแบตหมดไหม
ฮะเฮ้ย
ฮะ
ใช่วนจนกว่าจะแบตหมด ถ้าเราไม่บังคับลงมันก็จะวนจนกว่ามันจะหมด
อ่า เออล่อนเขาเรียกว่าล่อน
เนี่ยพอมันอยู่ในระยะแล้วมันมันมันจะช้าของมันแล้ว อันนี้ก็อยู่ที่การ set up นะฮะ
เย้ set up ด้วย
นี่นี่วนวนมันก็จะวนไปของมันไปเรื่อยๆเนี่ยบินวนอันนี้ไม่ได้จับอะไรนะครับ
นี่โอ้โหฟ้ามืดนิดนึง
ปล่อยเลย
งงลูกค้างงไปหมดแล้ว
นี่นี่นี่ดูดูดูท่า
เออนี่นี่อือหือ
ปล่อยเลยฮะยอมแล้ว ยอมแล้วฮะ ดูลำถ้ามันจะถ้าเจอลมแรงแล้วมันจะเริ่ม stall มันก็จะเร่งให้นะครับเนี่ยครับวนอยู่อันนี้ก็ยังเป็นโหมด
โอเค
อาร์ ที แอล อยู่นะครับ
เออลงลง
ลงใช่ไหมฮะ
อืม
ลงแล้วก็สับสับสวิตช์กลับมาเหมือนเดิม
เออ อ่ะสับปุ๊บแล้วก็บังคับเองฮะ
ปึ๊บ อ่ะเนี่ยก็จะกลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้ว
อ่ะ โอเค
แล้วเราก็จะเป็นบังคับเอง
เออ อ่ากลับมาแล้วครับ อืม ตอนนี้
กดลงมาเลยกดลงมาเลยกดตามลงมาเลย
อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห มองไม่เห็น
เฮ้ยไม่เอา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 กูไม่เอากูไม่เอากู
เออเออพอ
ก็ยังจะลงหิน อันนี้ก็จะเป็น auto take off นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ลุย
เออ จะรอดไหมไป
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้
แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย
วไม่ได้จับเลยไปแล้วโอ้ย
คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
อ่าบังคับแล้วนะ
เออครับโอ้โหเอามา
กดแม่งลมโคตรแรงพี่น้องพี่ดูลมดูลม
เออ โอ้
ลมแรงมาก
เออ
ภาพดูภาพโอ้ภาพใส
ใส่จริง เออกลับมากลับมาอย่าไปบินเขาเขาเล่นถ่ายงานกันอยู่ เออ
จะไปช่วยมวยยิ้มยินดี
เย็ดเย็ด
ดูภาพด้วยฮะ
แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เย่ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่
พระเจ้า ใส
โอเค ประสบความสำเร็จ
มีจระเข้
ประสบความสำเร็จ
สุดยอดนะฮะโอ
หลังจากพังไปหลายตัว
้ย หลังจากตุบตับตุบตับนะสรุปเป็นที่เฟิร์มแวร์นะฮะ
เป็นที่คนโยน
และคนโยนด้วยก็นิดนึง
เออ น่าจะเฟิร์มแวร์
เฟิร์มแวร์พี่เฟิร์มแวร์แน่นอน
อืม
อันนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับเล่นไม่ได้เล่นไม่ค่อยเป็นก็บินได้เพราะว่าตัวนี้ระบบช่วยทั้งหมดเลยบินดีบินง่ายแล้วก็เดี๋ยวไปรอชมคลิปกันนะครับว่ามันจะนิ่งจะเนียนแค่ไหนนะครับเนี่ยแม้กระทั่งลมแรงขนาดนี้นะครับ ARWING Pro เราก็ยังเอาอยู่นะครับ การดีนี่เดี๋ยวดูว่า มันบินง่ายยังไงนะครับนี่ เราก้มนะครับ ทุกอย่างเขากันให้เราหมดนะครับมีบอร์ดมี gyro มี stabilizer ให้เราหมดนะครับไม่ว่าจะก้มจะเงยนะครับแล้วก็ถ้าบินหลงเฮ้ยสัญญาณหายภาพหายไม่รู้จะกลับบ้านยังไงดีดสวิตช์เดียว Return to Home ฮะแล้วก็เรา test เรียบร้อยนะครับไม่ Return to G แน่นอนกลับบ้านเราอย่างปลอดภัยฝากด้วยนะครับ